ไปดูนี่ดีกว่าครับเป็นความฮือฮาทั่วคุ้งกรุงลงกาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ลูกน้อยวัยเพียงแค่2 ปีครึ่งเท่านั้นนี่ตัวนี้ฮะตัวนี้ฮะชื่อว่าเจ้าลำโขง
อืม
ตัวนี้คือควายสวยงามครับได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่นฟันน้ำนมนะครับค่าตัวสูงเลยทีเดียวครับมีคนมาขอซื้อเกือบ7 ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับควายตัวเดียว
โอ้
เจ้าลำโขงเกือบ7 ล้านนะครับอ่ะควายตัวนี้อายุ2 ปี 5 เดือนครับ แม่สายพันธุ์เพชรอุดรนะครับส่วนพ่อสายพันธุ์เนี่ยปัง8 ริ้ว ซึ่งเขาบอกว่ากระดูกจะใหญ่โครงสร้างดีน้ำหนักส่วนสูงเนี่ยสูงถึง167 เซนติเมตรครับ
ครับ
ส่วนผิวรูปร่างต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามันมีความหนาลำตัวกว้าง
ค่ะ
อืม
แล้วพันธุ์นี้เลี้ยงโตง่ายด้วยนะครับ ถือว่าได้เป็นสายเนื้อผสมสายโครงสร้างที่เอกลักษณ์อัตลักษณ์มันโดดเด่นครับทั้งตาทั้งปากคอหัว รวมไปถึง วงหน้าใหญ่หางยาวขนหางหนาใหญ่ยาวขาก็ใหญ่นะครับลำตัวหนายาวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับ
อืม
ค่ะ
ส่วนด้านท้ายเนี่ยก็สวยงามเขาบอกว่าเชื่องเลี้ยงง่ายแสนรู้อีกต่างหากอันนี้ทุกอย่างที่ผมกล่าวมาทั้งหมดคือถูกต้องตามตำราที่นายฮ้อยต้องการ
คือพันธุ์ดีเลยล่ะใช่ไหม
เจ้าของต้องการแบบนี้เลยแหละ
ค่ะ
เออ
นายฮ้อยเนี่ยคือเจ้าของลังกาฟาร์มควายงามเมืองนาคาครับชื่อนายสดใสจันอุ่มเม่านะครับ คุณสดใสบอกครับบอกว่าเขาเพิ่งคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่นฟันน้ำนมจากการประกวดในงานควายงามจังหวัดกาฬสินธุ์และควายตัวนี้เองก็ไปถูกตาต้องใจเข้าตาฟาร์มใหญ่อย่างบิ๊กไอฟาร์มครับซึ่งอยู่ในพื้นที่พรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นของนายสมบัติธรรมละเอียดมีการติดต่อขอซื้อควายตัวนี้ครับเจ้าลำโขงเนี่ยเอาไปต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์นะครับเขาขายกัน
ครับ อืม
7 ล้านทอน 1 บาท
โอ้โห ทอน1 บาทด้วย
ทอน 1 บาท
ไม่ต้องทอนได้ไหม
6999999
อืม
ซื้อบ้านได้เป็นหลังๆเลยนะ ควายตัวเดียว
นี่แหละเอาซื้อบ้านยังถูกกว่าควายเลยอ่ะ
ครับ
นะแล้วก็บอกว่ามีการมัดจำเอาไว้เรียบร้อยวางเงินกันเป็นหลักแสนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนเดี๋ยวจะมีการส่งมอบในกลางเดือนหน้านี้แล้วล่ะครับ
ลักษณะเด่น ว่ามันมีบัตทุกอย่างครับ ต้มตามถูกต้องตามตำราที่เพิ่นหากันครับผมเพิ่นเพราะว่าเพิ่นจะเอาไปพัฒนาให้เกษตรกรได้ ยุคใหม่ได้ พัฒนาต่อไปนะครับเพราะว่า ตามที่เบิ้งอายุซ้ำนี้ เดี๋ยวนี้ก็หาตัวจับยากอยู่ครับสัตว์เดียวนี้ครับ
โอ้เจ้าลำโขงเนี่ยมัน สวยงามจริงๆแพงจริงๆด้วย
อืม สวยสวย
นะครับเดี๋ยวส่งมอบควายกัน19
ค่ะ
มิถุนายนนี้นะครับไปที่ฟาร์มใหญ่ ไปพัฒนาสายพันธุ์กันต่อนะครับ
แสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะคะ
ตื่นเต้นเลยอ่ะเนาะโอ้ตัวหนึ่ง7
ครับ เออ
ล้านน่ะ
ค่ะ
โอ้พอเป็นตัวที่แบบสมบูรณ์ตามที่มีความต้องการก็ราคาสูงเลยนะ
อืม ค่ะ อืม